ให้เดือนหนึ่ง ไฮเลยสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับ Ryuki and รูบิค TV นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นรูบิกนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าผมจะเล่นรูบิกแบบธรรมดาใช่ไหมครับ จริงๆนะครับ ผมพัฒนารูบิกมากขึ้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะเล่นรูบิกธรรมดาโลกไม่จำนะครับ เนื่องจากว่าเราไปเจอหนึ่งช่องนะครับ เป็นช่อง Push Q นะครับ Push Q ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เขาเนี่ยได้ทำคลิปการขึ้นบนบันไดนะครับ หรือเรียกว่าการเล่นรูบิกบนบันไดนะครับ ผมก็สนใจนะครับ ผมก็สนใจคนนั้นนะครับ ผมก็เลยจะลองทำบ้างครับแล้วผมจะใส่ชื่อช่องเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าโปรไฟล์เนาะโอเคมาดูกันเลยดีกว่าครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นรูบิก2ลูกนะครับนั่นก็คือ อันนี้คือ2คูณ2ครับ แล้วก็อันนี้5คูณ5นะครับ ผมเนี่ยเห็นเขานะครับถ่ายคลิปทั้ง2คลิปนะครับ นั่นก็คือคลิปเล่น3คูณ3นะครับ แล้วก็5คูณ5นะครับ ผมก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีนะครับ แป๊บหนึ่ง ก่อนอื่นมั่วลูกให้ทั้งหมดก่อนเลยนะครับ อันนี้คือในการจับของผมนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ตอนที่ผมเล่นเข้าไปนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ผมจะเริ่มเล่นรูบิกแบบ2คูณ2ก่อนเนาะ อันนี้ครับ อันนี้คือ2คูณ2เรามั่วแล้วนะครับ แต่ตอนนี้รูยังไม่เริ่มนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกคลิปหนึ่งเลยดีกว่านะครับ ผมพร้อมแล้วนะครับ มันจะเริ่มเล่นรูบิก2คูณ2ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับ นั่นก็คือขึ้นบันไดครับ ขึ้นบันได ผมขออนุญาตเอาบันไดเลื่อนขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์ผมพอดีนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ผมก็เสียวตกอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำหนักผมหนักนะครับ โอเคมา ดูกันก่อน โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเล่นแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกเต็มนะครับ ผมใช้เวลาไป10วินาทีนะครับ 10.6 วินะครับ65 วินะครับ แล้วผมจะใส่ตรงกล้องไว้ให้นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ จะเป็นเวลาช่วงสำคัญอีกอันนึงแล้วนะครับ หลังจากที่เราเล่นรูบิก2คูณ2ไปแล้วนะครับ ต้องมีรูบิก5คูณ5บ้างครับ นี่ครับ5คูณ5อันนี้คือ5คูณ5ของเราครับ คือเละหมดเลยนะครับ นี่คือช่วงเวลาสำคัญของผมแล้วนะครับ มาขึ้นเหมือนเดิม นะ ความรู้สึกเหลือไปบอกทีหลังเนาะโอเค ดูลูกก่อนนะครับ อันนี้คือในการจับของผมนะครับ อ่ะพร้อมแล้วนะครับ โอเคเสร็จไปหนึ่งด้าน รูบิกของเราจะติดขัดนิดนึงนะครับก็ขออภัย เพราะว่าลูกนี้ติดขัดบ่อย แต่มันก็ลื่น <laughs> ผ่านไปแล้วนะครับสองสี โอเค โอเค ตอนนี้นะครับ เอเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เอเนี่ยทำเสร็จแล้วนะครับ ก็5คูณ5ผมก็ทำเร็วสุดประมาณ5นาทีเนาะ เพราะว่าอันนี้คือความเร็วที่สูงสุดของผมแล้วนะครับ นั่นก็คือ5นาทีนะครับ5นาทีครึ่งนะครับ ตอนเริ่มเล่นใหม่ๆก็ประมาณ10นาทีนะครับ ต้องนั่งหลังตรงนะถ้านั่งแบบพิงเข้าไปอีกทีนึงก็ตกแน่นอนครับ หายเดือนหนึ่ง เมมผมเต็มหน้า เมมผมมันเต็มหน้าครับเพราะว่าผมใช้ iPhone 6 นะครับ ทุกคนอย่าพิมพ์คำว่ากระจอกนะครับโทรศัพท์ขนาดโทรศัพท์เรานะครับโทรศัพท์เราก็ iPhone 6 Plus เนาะ แต่โทรศัพท์เราก็รับไหวอยู่ อย่าพิมพ์คำว่ากระจอกนะครับ นะ ทับอีกก็เสร็จแล้ว โอเค ได้อยู่ แล้วก็อันสุดท้าย อ้าว what เสร็จเฉย สี่อันเสร็จเฉย ตอนนี้นะครับผมเหนื่อยมากครับ แค่ขึ้นบนบันไดก็เหนื่อยแล้วเนาะ เพราะว่าอากาศเราร้อน <laughs> อากาศเราร้อน แต่ภารกิจนี้ต้องสำเร็จครับผมเพราะว่า ผมอ่ะอยากให้ความสนใจให้กับคนนั้นบ้าง ไม่มีกล้องโกโปร โอเค เอ้ามีพาราตี้ตัวหนึ่ง <laughs> มีพาราตี้ชิปเอ็ดอันหนึ่ง ชิวๆไม่มีอะไร โอ้ ติด ติดทุกครั้งเลย จะล็อกครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับใช้เวลาไป4นาที22นะครับโอ้ ก็เร็วมากๆเลยนะครับนี่คือเวลาครั้งแรกของผมนะครับที่ได้ต่ำกว่า5นาทีเยอะมากๆเลยเนาะ <laughs> ว่าแล้วมันต้องต่ำเนาะทุกคน ว่าแล้วมันต้องต่ำนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับในการเล่นรูบิกทั้ง2x2กับ 5x5 ในบันไดนะครับใช้เวลาไป4นาที รอบแรกนะครับ 2x2 ใช้เวลา 10.65 วินาทีนะครับแล้ว 5x5 นะครับใช้เวลาไป4นาที22นะครับ22 วินาทีนะครับก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาหาผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ